ขุนเขายืนตระหง่านท้าทายลมพายุ บนแผ่นดินราบลุ่มแห่งท้องทุ่งเมืองสุพรรณ เป็นอนุสรณ์แห่งประวัติศาสตร์พื้นบ้าน ที่เล่าขานสืบทอดนับแต่โบราณกาล
คุณตาครับคุณตา
หืม ว่ายังไงล่ะข้าวฟ่าง ลุกจากหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นด้วยเหรอ แม่เขาบ่นว่าวันๆเอาแต่เล่นเกม
ก็แหมคุณตาเกมมันสนุกนี่นะแต่เนี่ยฟางก็ลุกจากหน้าจอมาหาคุณตาแล้วยังไงครับ
แล้วลมอะไรพัดมาหาตาได้ล่ะลูก
เทอมนี้ฟางเรียนวิชาประวัติศาสตร์ครับ
อืม อืม
คุณครูให้นักเรียนไปทำการบ้านในหัวข้อประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเดิมบางนางบวชจากญาติผู้ใหญ่ครับ
เออดี มีสอนแบบนี้ด้วยเหรอแล้วฟ่างจะให้ตาเล่าประวัติเดิมบางตั้งแต่ช่วงไหนล่ะลูก
ก็เอาช่วงที่คุณตารู้สิครับ
อืมงั้นเอาอย่างนี้ เรื่องแรกที่ตาจะเล่าเขาเรียกกันว่าตำนานเล่ากันมาปากต่อปากหลายชั่วอายุคนเป็นเรื่องราวที่มาของชื่ออำเภอเดิมบางนางบวชของเรานี่เอง